พอแกซื้อแต่ว่า ไม่กล้าซื้อ
TikTok ကတင်
แกต้องซื้อ
ฉันไม่กล้าซื้อ
ช็อปมันอยู่ข้างๆราคามันถูกกว่าที่ไทย
แกฉันไม่กล้าซื้อ
มันคือการลงทุน
แกฉันรอซื้อต่อแกได้ไหม
ฉันก็จะขึ้นราคาไปตามตลาดนะ
แกนี้อยากได้มากเลยนะเว้ย คือมันถูกกว่าเยอะเลยเหรอ
คือถ้ามันถูกถ้ามันอยู่ในหัวตลอดเวลาซื้อซะให้มันจบ ให้รางวัลตัวเองหน่อย
ပြန်ရောက်ရင်ဘယ်လိုတော့ဖြစ်ကြမလဲမသိဘူးကောင်းပါရဲ့
หลังควรตัวเอง มึงอีกแล้วนะ
ให้รางวัลตัวเองหน่อย
တော့ဆန္ဒအဲ့ ဘာ ပဲဖြစ်ရ
ขอโทษนะมึงอีกแล้วนะ มึงอีกแล้วนะ
ဒီမှာလည်းဘယ်လိုပြောလဲဒီက
ไม่มันน่ารักมากเลยนะแบบถึงมันจะดูเล็กแต่ว่าข้างในมันแบบใส่ของได้เยอะมากนะ
โอ้โหขึ้นมาตั้งให้กูดูด้วย
ไม่มันใส่ของได้เยอะจริง
အဲ့ရမ်းဖြစ်တယ် အေးစစ်
เนี่ยดูดิ ข้างในมันใหญ่มากแล้วมันเหมาะกับอะไรที่แบบชอบยัดยัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอรูดปุ๊บมันก็จะแบบน่ารักน่ารักใช่ไหมแล้วก็สะพายหรือว่าจะสะพายอย่างนี้ก็ได้เขาบอกมานี่สะพายแบบ
ပြော
ฝั่งเดียวก็ได้ก็ยังดูแบบ
အဝင်မိုးတို့
คิ้วๆอะไรอย่างเงี้ย
အတင်း ပြောနေတို့ကစီ မာလေး
เนี่ย ข้างหน้าแกก็ใส่แบบพวกของกระจิบกระจอกได้เล็กๆน้อยๆข้างในก็ยัดแบบ
เนี่ย
โห
แกซื้อช็อปที่ใต้โรงแรมเลยเหรอ
ใช่
အပြိုင်ရော universe တောင်
เดินเข้าไปแล้วถามว่า do you have backpack
သူက နိုင်ရတော့ကောင်းမှပြီးဆုံးသွားတယ်
Do you have backpack like this like this
เออ
เขาก็ oh yes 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 แล้วเขาไม่เอามาตั้งโชว์นะ มันอยู่ข้างในตู้ที่แบบ
เออเออถ้ามันเป็นคอเก่ามันจะอยู่ในนั้นเนาะ
เหมือน ใช่แล้วเขาก็เอาออกมาบอกว่าใช่ใบนี้ไหมนี่ก็แบบว่า <gasps> ใช่ยูมีแค่ไซส์นี้เหรอมีไซส์ใหญ่กว่านี้ไหมเพราะตอนแรกอยากได้ไซส์ใหญ่เขาบอกว่ามีแค่มินิแล้วเพราะไซส์ใหญ่มันไม่มีแล้วไซส์ใหญ่จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนี่ก็บอกว่างั้นเอาอันนี้เลย
อยากได้อ่ะ
จบ
แกอยากได้อ่ะ
ไปซื้อเชื่อนี่มันคุ้มค่าจะไม่ผิดหวังที่ซื้อมาแล้วมันน่ารักใส่กับชุดอะไรก็น่ารัก
แต่ฉันก็อยากได้คลาสสิกเหมือนกัน
คลาสสิกไหนอะ อ๋อ อันนี้ดีกว่า แต่คลาสสิกราคามันขึ้นดีกว่า
นั่น เออ
แต่อันนี้มันใช้งานได้จริง
ราคาสะดุ้งเลยอะ ราคาแบบกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
<laughs>
แต่อยากได้รุ่นแกมาก
แปลว่าราคามันจุกมากเลย
เซฟไว้ตั้งแต่มันออกอ่ะ อืม
<laughs> เอาแต่ขนาดนั้น
feel เหมือนโดนลุมกระทืบอะราคา
โอ้โห
สะบัดสะบอม
อันนั้นน่ะเรารอก่อน เราเอาอันที่อันนี้ไปก่อน
เชียร์คลาสสิกทุกคนเชียร์ได้แต่ว่า อุ้มไม่ไหว
อุ้มไหวอยู่แล้วแหมระดับรองอันดับห้าอินเตอร์อะ
อืม อืม จบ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 เปลี่ยนเรื่องทุกคนมาซื้อน้ำพริกกันดีกว่านะคะ
เฮ้ย
วันนี้น้ำพริกของเรานะคะลดราคาเยอะมาก และตอนนี้นะคะเราอยู่กับพรีเซนเตอร์สาวของชาเขียวนะคะ ชาเขียวชาลอตชาเขียวที่กินแล้ว
ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ค่ะพูดใหม่ CEO
CEO อ๋อขอโทษนะคะ อยากให้ CEO แบบอยากจ้างพรีเซนเตอร์ไหมแบบถ่ายคู่อะไรอย่างเงี้ย
ขอคิดดูก่อน
หืม เน้นตรงเน้นตัวอยู่เที่ยวบ้าอยู่ ทุกคนเร็วช่วยกันกดนะคะ วันนี้ Payday ลดเยอะมากกดคูปองก็ลดลงไปอีก ส่งฟรีอีกโอ้โห
เร็วช่วยหน่อยช่วยช่วยเขาซื้อหน่อย
เลิศเกิน เออช่วยซื้อหน่อยอย่าเอาตังค์อันนี้ไปซื้อ กระเป๋าที่ฝันไว้
โอ้โห โอ้โห จะบอกที่ฝันไว้ก็คือคลาสสิก นี่ให้ยืมมาว่าล่ะให้ยืมวันละ2,000
โห
เอาไปสะพายลองไปสะพายดูก่อนเผื่อแกจะไม่ชอบ
กูไม่คิดถึงคุณงามความดีที่กูเคยทำกับมึงมึงกูแบบ
คือ
โอบอุ้มองค์หญิงน้อยๆไว้เลย
ให้ยืมฟรีก็ได้แต่ว่าแกลองเอาไปใช้แล้วแกจะรู้ว่าอ๋อมันแค่สวยเฉยๆแต่มันไม่ได้ใช้งานได้จริงเพราะว่าแค่ใส่แบตสำรองกับกระเป๋าตังค์คือเต็มแล้ว
อะไรเหรอ คลาสสิกอะนะ
ใช่
เอาแกมีคลาสสิกด้วยเหรอ คลาสสิกนะไม่ใช่บอยฉันไม่เคยเห็นแกใส่เลย
คนละอันกันเหรอ คลาสสิกเป็นยังไงวะ
คลาสสิกก็เป็นคลาสสิกอะที่แกมีอะบอย
อ๋อโอเค
จบ ฉันไม่ได้อยากได้บอยฉันอยากได้คลาสสิก
เดี๋ยวค่อยไปหารูปเป็นยังไงวะ
เออ CEO ชาลอตนะ จบ ทุกคนเร็วช่วยกันกดตะกร้าหน่อยดิให้มันเร็วๆไปซะ
ลืมเลยพูดว่าอะไร อ๋อ แกบอกว่าแกถ้าแกได้มงอ่ะแกจะมาซื้อบ้านข้างๆฉันไม่ใช่เหรอ
มึงกูหมายถึงมงใหญ่
อ้าว
<laughs> มึงกูหมายถึงมงใหญ่นะเข้าใจผิดนะ
จบแล้ว
ใช่
แต่ว่าห้องข้างบนยังว่าง
คนข้างๆก็ไม่มี เฮ้อเฮ้อ โฮ ขอให้โชคดี
ฮัลโหลค่ะ
นับตั้งแต่นี้ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ด
ค่ะ เอาหีนูไปฝังเลยค่ะ
ฉันจะไม่ไป ไม่ได้ไปไหน จบ
ขอให้โชคดี
เออ
ใจหนึ่งก็อยากอยู่ต่อแต่ใจ
พี่อุ้มอย่าช็อต feel หลอด ทุกคน
ก็ท้อเหลือเกิน
เออ ทุกคนออเดอร์นิ่งมากงอนและ
งอนละ
เออ
ยายายา
ยายายา
งอนงอนงอนละ
งอนละงอนละงอนละ
เอาดีแกลงไลฟ์ปุ๊บเดี๋ยวฉันไปหาเลย
โอ้ ย คนมากดตะกร้าดิ ทำอย่างนี้ได้ยังไง
เฮ้ยเจ๊อย่าวีน
ทุกคนช่วยกันกดหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเราลงไลฟ์พร้อมกันแล้วเราไปหา ขอไปหาได้ไหมล่ะ
ได้ ได้ โอ้ยช่วยกดหน่อยดิ
เร็ว ขอให้ออเดอร์
เออ
สัญญาแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> มึงยกให้มันดีๆ
สัญญาแล้วไม่ใช่เหรอเร็ว
เฮ้ยยกนิ้วนางขึ้นมาเร็วอย่าสิขอจับมือใส่แม่ <laughs> หยุด
ไก่มันมีแค่สี่นิ้ว
เอาเหรอ เอามันไม่ได้มีห้าเหมือนเราเหรอ
มันมีแค่เนี้ย
ไก่มีกี่นิ้ว
น่ากลัวมาก
เฮ้ยแล้วนิ้วอันไหนคือนิ้วนางของนางอะ
นี่ผสมกัน
เออ หยุด
เดี๋ยวเราจะบอกให้ทุกคน
เอออะ
สู้ๆนะคะ
เออหยุด ทุกคนแล้วช่วยกันกดตะกร้าเดี๋ยวนี้ดีให้มันแล้วแล้วไปซะ
อีไก่นี่เป็นเจแน่เลยเนี่ยเล็บมันแดงเนี่ย
นางทำเล็บที่กีกี้แน่นอน
กิกี้ เฮ้ยมันมีสี่นิ้วจริงๆเว้ย
แต่ว่านางทำเล็บที่กีกี้ค่ะ กดตะกร้าเดี๋ยวนี้ หยุดทุกคนกดตะกร้า ไม่เอาวันนี้นะไม่ทำอย่างนี้
ดีกันนะทุกคน
น้องกุ๊กไก่ทำเล็บที่กีกี้
นี่น้องตัดเล็บขุดเลยเห็นไหม
น้องเอาเล็บอะคริลิกออก100%ทุกคนช่วยกดตะกร้าก่อนงอนและงอนงอนงอน
มัน
ชาลอตหยุดดิ อุบาท หยุด นี่ลงไปน่าจะไปลงไปเอาข้าว ไอ้หลอดหยุดดิ ปะโถเอ้ยคนเรา
มันเปื่อยอ่ะ
ทุกคน
มันเหมือนงวงช้าง
โอ้โห